สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแต้วเปิดใจหลังชีวิตเปลี่ยนไปเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่มักจะมีผลงานในวงการให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับสาวแต้ว ณฐพรที่ช่วงหลังมานี้เจ้าตัวมักจะเจอกับกระแสดราม่าอยู่ตลอดไม่ว่าสาวแต้วจะขยับตัวไปทางไหนเธอก็เป็นที่จับตามองของชาวเน็ตอยู่เสมอซึ่งเมื่อไรที่เธอออกมาโพสต์คลิปเต้นหรือใส่ชุดแนวเซ็กซี่สาวแต้วก็มักจะถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะอยู่บ่อยๆล่าสุดแต้วได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ WOODY เอฟ เอ็ม หลังจากที่ชีวิตได้เปลี่ยนไปด้วยว่าทำอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมดอะไรที่ผิดเราก็ยอมรับจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ได้ฉายาว่าเป็นคนไม่มีข่าวด้วยแล้วอยู่ดีๆมันก็อะไรไม่รู้มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยทำอะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปหมดแต่ทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปในโซเชียลมีเดียมันคือการที่เราใส่และกดโพสต์ของเราเองก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ยอมรับกับทุกสิ่งที่ตามมายอมรับเลยตั้งแต่วันแรกมันอาจจะมีคำพูดที่บางคนรู้สึกว่าเจ็บจังเลยแต่แต้วเข้าใจว่าเขาไม่ได้รู้จักแต้วทุกมิติเพราะฉะนั้นไม่ผิดที่เขาจะมองเห็นบางมุมและตัดสินเราไปบ้างเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรคนรอบข้างเราแม่พี่เข้าใจก็โอเคแล้วถามว่าทุกครั้งที่เต้นหรือใส่โชว์ชุดว่ายน้ำคิดไหมว่าเขาต้องไปโพสต์หรือเขียนข่าวเราแล้วเจ้าตัวตอบว่าแต้วมองว่าโซเชียลมีเดียแต้วมันคือไดอารี่แต้วเพื่อที่วันหนึ่งจะได้กลับมาดูว่าวันไหนแฮปปี้วันไหนไม่แฮปปี้แค่นั้นเลยนอกจากนี้สาวแต้วยังได้เปิดใจเล่าเรื่องราวหลายเรื่องในชีวิตที่หลายคนไม่รู้ทั้งเรื่องความรักที่ใครๆก็บอกว่าแต้วคลั่งรักมากรวมถึงอาการโรคแพนิคที่ไม่เคยมีใครรู้และเหตุการณ์ที่หนักสุดในชีวิตกับการสูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับที่ทำให้สาวเข้มแข็งอย่างแต้วต้องหลั่งน้ำตาพร้อมทั้งเธอยังบอกด้วยว่าทุกวันนี้ยังคุยกับคุณพ่อและชงกาแฟให้ท่านทุกวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ